ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ปัญหาคลาสสิกครับคุณผู้ชมครับคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากท้องถนนรอบนี้คือเชือกประดับถนนเนี่ยมันไปเกี่ยวแล้วก็มอเตอร์ไซค์ล้มไปติดตามเที่ยงร้องทุกข์กับพี่จั๊ด ธีมะกันครับ
เที่ยงร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่อีสานฮะไปเยือนบุรีรัมย์กันหน่อยครับเพราะว่าที่นั่นตอนนี้มีชาวบ้านกำลังเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็อยากจะร้องทุกข์ผ่านทางเราเนี่ยนะฮะ คุณป้าเป็นเจ้าทุกข์คุณป้าคนนี้ชื่อว่าคุณป้าเครือวันนามวงอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบุรีรัมย์ร้องเรียนผ่านเที่ยงร้องทุกข์มาบอกว่าคืนวันที่สิบห้ากันยายนย้อนกลับไปปีที่แล้วนี่เรื่องเกิดขึ้นนานมากแล้วนะฮะหลังจากที่เลิกงานที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วผ่านถนนคนเดินถนนคนเดินซอกกราวนะฮะอยู่ๆเชือกที่ผูกประดับถนนคนเดินหล่นลงมาเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ทำให้มอเตอร์ไซค์ของเธอนะล้มแล้วบาดเจ็บแล้วคนอายุห้าสิบแปดมอเตอร์ไซค์ล้มมันเรื่องใหญ่คุณเพราะว่าอายุอานามเยอะล้มนี่ถือว่าเป็นการเจ็บป่วยที่อาจจะร้ายแรงส่งผลถึงแก่ชีวิตนะฮะคุณป้าเขาก็เลยกระดูกไหล่เนี่ยเคลื่อนแล้วเอ็นฉีก ต้องออกจากงานขาดรายได้ไม่มีเงินส่งลูกเรียน แล้วก็ไม่มีเงินจะไปหาหมออย่างต่อเนื่องคือไปรักษาอาการแบบนี้หาหมอครั้งเดียวไม่หายต้องคอยไปโรงพยาบาลเรื่อยๆตามที่หมอนัดแต่เมื่อไม่มีเงินก็ขาดนัดหมอผิดนัดหมอไปนะฮะต่อมาเธอไปร้องเรียนเรื่องนี้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดครับศูนย์ดำรงธรรมก็ส่งเรื่องมาที่เทศบาลเทศบาลก็บอกว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เหลือเกินต้องไปร้องศาลปกครองโอ้โห การร้องศาลปกครองจะเดินเรื่องโดยคุณคุณป้าคนเดียว ไม่รู้คุณป้าจะเอาอยู่หรือเปล่าคุณป้าก็เลยร้องเรียนผ่านทางเที่ยงร้องทุกข์ ขอความเห็นใจเทศบาลช่วยคุณป้าหน่อยได้ไหม ลำพังคุณป้าไม่มีปัญญาจะไปร้องศาลปกครองไม่มีปัญญาจะจ้างทนายหรอกครับเพราะถ้ามีปัญญาจ้างทนายเนี่ยเอาเงินไปหาหมอเอาเงินมาส่งลูกเรียนเรียบร้อยแล้วดังนั้นฝากเรื่องนี้ฮะฝากโดยตรงเลยครับ ฝากไปยังเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะฮะเคสของคุณป้าช่วยอะไรคุณป้าหน่อยได้ไหม อย่างน้อยเริ่มต้นแวะไปเยี่ยมเยียนคุณป้าที่บ้านหน่อยแล้วถามไถ่กันหน่อยว่าตกลงเป็นยังไงเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไปถึงไหนแล้วจะเอากันอย่างไรดีช่วยอะไรกันได้บ้างถ้อยทีถ้อยอาศัยสังคมไทยจะได้เป็นสุขฮะอ้าวคุณผู้ชมครับมีทุกข์แบบนี้ลองส่งทุกข์ของท่านเข้ามาที่ที่อยู่ดังต่อไปนี้เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ครับ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Youtube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ